I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
หล่อดุดันแบบ American Style ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องอ้อมคุณนายขายฟอร์ดนะคะ และวันนี้ค่ะ อ้อมยืนอยู่กับเจ้าตัว Ranger XLT ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ และราคาขายของเขาตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อ้อมจะพาทุกคนมาชมชุดแต่งที่อ้อมอยากรีวิวมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นชุดแต่งแบบ Raptor อเมริกันนั่นเองนะคะ จะพาทุกคนไปชมกันค่ะ ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็หล่อขนาดไหนไปเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่อ้อมเกริ่นไปนะคะว่าเป็น Raptor AMERICAN STYLE นะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้าของเขานะคะ ที่เป็นทำเหมือนกับ Raptor นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นตัวกันชนของเขานะคะ ที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นเหมือนกับ Raptor ซึ่งเป็นสี two-tone นะคะ เป็นดำด้านตัดกับสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็ด้วยตัวรถที่เป็นสีดำนะคะ ก็จะตัดกันแบบลงตัวมากๆค่ะ อ่าแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะสำหรับกระจังหน้าของคันนี้คำว่า Ford F O R D ของเขาเนี่ยจะมีการเพิ่มเติมในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นลายธงชาติอเมริกันนั่นเองค่ะ อ่าแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ทั้ง สาม จุดนะคะ ที่มีมาให้แบบนี้เลย คำว่าอเมริกันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ มาจากแบบนี้นี่เองนะคะ หล่อแบบครบเครื่องมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ที่อยากจะให้ลูกค้าได้เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟตัดหมอก จุดเดิมที่มีมาจากโรงงานก็ยังคงไว้ให้ แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็จะเพิ่มมาอีกนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่จะส่องสว่างตอนกลางคืนให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของสกู๊ปหน้าของคันนี้นะคะ จะมีสกู๊ปหน้ามาให้เป็นสไตล์ Raptor นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกันกับสีตัวรถดูมี layer มากๆ แล้วก็จะมีโลโก้คำว่า Raptor นะคะ มาให้ด้วยในสำหรับสกู๊ปของเราค่ะ เอาละค่ะสำหรับด้านข้างของคันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมาชมซุ้มล้อกันก่อนเลยนะคะ ซุ้มล้อของเขาคันนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบเรียบนะคะ ซึ่งเป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็จะทำเหมือนกับ Raptor เลยค่ะ เป็นแบบเรียบไม่มีหมุดนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ คันนี้นะคะทำการยกให้กับลูกค้า สอง นิ้วค่ะ พร้อมกับใส่แม็กขอบ ยี่สิบ Offset ลบ สี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับยาง เอ็ม ที ค่ะ หรือว่ายาง Mud Terrain นะคะ ซึ่งมีซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะคะ แล้วก็ไปดูที่ด้านหลังกันเลยค่ะสำหรับ เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ที่เป็นตัว Next Gen นะคะ จะมีกล้องมองหลังนะคะ ที่ใช้เวลาถอยหลังนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถปลอดภัยนะคะ ได้เลยเวลาถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องตัวนี้เข้ามาช่วยค่ะ สำหรับเทคโนโลยีนะคะของเจ้าตัว Ranger เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ที่ใช้งานแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่ทำให้ลูกค้าใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยเวลาขับขี่นะคะ ส่วนหน้าจอแสดงผลตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ หรือว่าเครื่องเสียงนะคะ จะเป็น ซิงค์นะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ มาพร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียงนั่นเองนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็มีมาให้สำหรับในส่วนของ Wireless Charge นะคะ อันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วง แล้วก็ไม่ต้องกังวลต่อไปนะคะ ว่าเราจะลืมสายชาร์จนะคะ วางปุ๊บชาร์จปั๊บได้เลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความด้านล่าง หรือว่าจะโทรมาหาอ้อมที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง ก็ได้ค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่องของคุณนายขายฟอร์ดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้อ้อมทำคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.